บกครับหรือว่าไม่กลับ
ยกที่หนึ่งกำลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
น้ำเงินนี่สอทองคำมาเฟียสอทองคำเดิมครับ
MafiaSorthongkham นะครับ ชื่อนักมวยนะครับ ลูกพี่เขาชื่อมาเฟียสองทองทองคำนะครับเป็นนักมวยเก่าครับ ก็เลยใช้สิทธิ์มาเฟียครับไม่มีอะไรมากครับ อย่าคิดมากอย่าคิดมาก <laughs> ยกที่หนึ่งครับ ฝ่ายแดงยอดเพชรน้ำเงิน พงเดชครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วครับ เอา เอ้ยเข่า เข่า ศอก โอ้ยเข่า เข่าโอเค สนุกสนุกทำงานนี้ โอ้โดนโดน โอ้แลกกันแล้วแลกกันแล้ว โอ้โดนแล้วครับ โอ้โหเข้าเป้าเข้าเป้าเข้าเป้าเข้าลำตัวเข้าหน้าหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห ดูต่อยเข้าเป้าดีจังเลย หมดยกที่หนึ่งนะครับ ฝ่ายแดงคือ ยอดเพชรลูกบกนะครับฝ่ายน้ำเงินพงเดชศิษย์มาเฟียครับ ถ่ายทอดสดจากค่ายมวยอขำอินนะครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะดูที่ ที่ ปทุมธานีนะครับถ่ายทอดที่พักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับตามสบายนะครับ ส่วนที่ ที่ท่าลานคงจะไม่มีใครไปถ่ายทอดครับวันนี้ นึกยังไงขึ้นมาวันนี้มวยชนกันสามรายการภาคกลาง
วันนี้ขอกราบขอบพระคุณ เจบอแสงมณียิมครับนำเอานักมวย นะครับมาสู่ พิเศษ
เรารับปากใครไว้ก่อนแล้วก็ไปถ่ายทอดให้เขาก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ รายการมันชนกันใครติดต่อมาก่อนก็รับปากคนนั้นก่อนนั่นเองครับ
พี่เลี้ยงอย่าลืมครับนะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าใส่รองเท้าแตะครับ
เราก็ต้องรักษาสัจจะรับปากเขาแล้วก็ต้องมาถ่ายทอดให้เขาครับแค่นั้นเองครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สองของมวยคู่แรกของรายการค่ำคืนวันนี้ครับ ฝ่ายแดง ยอดเพชรลูกบกครับ ฝ่ายน้ำเงินพงเดช ศิษย์มาเฟียครับยกที่สองครับ